เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมของ3อย่างที่เบสิกสุดๆ อย่างก้อนหิน น้ำ แล้วก็อากาศ ถึงได้มีพฤติกรรมต่างกันลิบลับขนาดนี้ ความลับของมันเนี่ยซ่อนอยู่ในโลกที่เล็กจิ๋วมากๆ จนเรามองไม่เห็นเลยนะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะไปไขความลับของสสารรอบตัวเราด้วยกันครับ เนี่ยแหละครับ คือคำถามตั้งต้นของเราในวันนี้เลย ทำไมก้อนหินมันถึงแข็งโป๊กคงรูปอยู่ได้ แต่น้ำกลับไหลไปตามรูปทรงของแก้ว แล้วอากาศก็ฟุ้งไปทั่วห้องเลยล่ะ มันเป็นอะไรที่เราเห็นกันทุกวันจนชินตานะครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมว่า เอ๊ะทำไมล่ะ เบื้องหลังเรื่องง่าย ๆ แบบนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ได้เวลาเริ่มการสืบสวนกันแล้ว ถ้าเราเป็นนักสืบเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ หาหลักฐานที่จับต้องได้ก่อนเลยใช่ไหมครับ ซึ่งในเคสนี้ร่องรอยที่สสารแต่ละสถานะทิ้งไว้ให้เราเห็น ก็คือคุณสมบัติของมันนั่นเองครับ ดูตารางนี้สิครับ สรุปร่องรอยของเราได้ชัดเจนมากๆเลยนะ ของแข็งเนี่ย รูปร่างคงที่ ปริมาตรก็คงที่ ส่วนของเหลว ปริมาตรยังคงที่ แต่รูปร่างนี้เปลี่ยนไปตามภาชนะเลย แล้วก็มาถึงแก๊ส โอ้โห อันนี้อิสระสุดๆ คือไม่คงที่ทั้งรูปร่างแล้วก็ปริมาตรเลยครับ เรามาดูของแข็งกันก่อนอย่างน้ำตาลทรายก็ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราเทน้ำตาลลงแก้ว มันก็ดูกองรวมกันเปลี่ยนรูปไปตามแก้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะ ดูแค่น้ำตาลเม็ดเดียว จะเห็นว่ามันยังเป็นผลึกเหลี่ยมๆรูปทรงเดิมของมันเป๊ะๆเลย นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของของแข็งเลย แล้วของเหลวล่ะครับ เป็นยังไง อ่ะ นึกภาพตามกันอีกทีนะ สมมุติเรามีน้ำสีสวยๆ อยู่สัก 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรพอดีเป๊ะ ไม่ว่าจะเทลงแก้วทรงสูง เทลงชามกว้างๆ หรือว่าจะใส่ในขวดรูปทรงแปลกๆ ก็ตาม สังเกตไหมครับว่ารูปร่างของน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกครั้งเลย แต่ปริมาตรของมันยังไงยังไงก็ยังเป็น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าเดิมเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกินเลยครับ มาถึงแก๊สกันบ้าง โอ้โห อันนี้เหมือนศิลปินเดี่ยวที่รักอิสระมากๆเลยครับ คือถ้าเราปล่อยอากาศจากลูกโป่งใบเล็กๆ เข้าไปในถุงที่ใหญ่กว่า ฟึบ อากาศทั้งหมดก็จะฟุ้งกระจายไปจนเต็มทุกซอกทุกมุมของถุงใบนั้นในทันทีเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ร่องรอยทั้งหมดอยู่กับเราแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเปิดเผยความจริงกันสักที กุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาทั้งหมดนี้ได้เนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเลยครับ แต่อยู่ในโลกที่เล็ก เล็กมากๆ นั่นก็คือโลกของอนุภาคนั่นเอง และนี่ก็คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามองเห็นโลกที่ว่านั่นนะครับ เรียกว่าแบบจำลองอนุภาค มันเป็นเหมือน เหมือนแว่นขยายวิเศษที่ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในสเกลที่เล็กมากๆ ได้ง่ายขึ้น ต้องย้ำกันนิดนึงนะครับว่านี่คือแบบจำลอง เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆเท่านั้นนะ อนุภาคของจริงเนี่ยมันเล็กกว่านี้มหาศาลเลย คือหัวใจของแบบจำลองนี้จริง ๆ นะครับ มีแค่ 3 ข้อหลักๆ เท่านั้นเอง แต่เชื่อไหมครับว่า 3 ข้อนี้แหละ ที่จะใช้อธิบายทุกอย่างได้หมดเลย ข้อ 1 คือ การจัดเรียงตัวของอนุภาคเป็นยังไง ข้อ 2 แรงยึดเหนี่ยวระหว่างกัน มันมากน้อยแค่ไหน และข้อ 3 พวกมันเคลื่อนที่กันแบบไหน แค่ 3 คำถามนี้ ปริศนาทั้งหมดจะคลี่คลายเลยครับ โอเคครับ ได้เวลาไขคดีกันจริง ๆ แล้ว เราจะเอาหลักการ 3 ข้อเมื่อกี้ มาลองใช้กับสสารแต่ละสถานะกันเลย แล้วมาดูกันว่ามันจะอธิบายคุณสมบัติที่เราเห็นในตอนแรกได้เป๊ะแค่ไหน เรามาเริ่มกันที่ของแข็งก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนจะเรียบง่ายที่สุดแล้ว แต่ในโลกของอนุภาคเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ ในโลกของของแข็งนะครับ อนุภาคของมันจะเรียงชิดติดกัน อัดแน่นกันสุดๆเลย นึกภาพคนยืนเบียดกันบนรถไฟฟ้าตอนเช้าสิครับ แบบนั้นเลย แล้วแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันก็แข็งแกร่งมากๆ จนทำให้พวกมันขยับไปไหนไม่ได้เลยครับทำได้อย่างเดียวคือ สั่น สั่นเบาๆอยู่กับที่ของมันเท่านั้นเอง และนี่แหละครับคือคำตอบ ก็เพราะว่าอนุภาคของมันขยับไปไหนไม่ได้นี่เอง มันเลยทำให้ของแข็งมีทั้งรูปร่างและปริมาณที่คงที่ ไม่ว่าเราจะเอามันไปไว้ที่ไหนก็ตาม โอเค ไขปริศนาของแข็งไปได้หนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ของเหลวดีกว่า ว่าอนุภาคของมันจะแตกต่างออกไปยังไงบ้าง ถ้าของแข็งคือคนบนรถไฟฟ้าที่ยืนนิ่ง ๆ ของเหลวก็เหมือนคนในงานปาร์ตี้ครับ คืออนุภาคเนี่ยยังอยู่ใกล้ ๆ กันนะ แต่ว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันมันอ่อนลง พอที่จะทำให้พวกมันถลายผ่านกันไปมาได้ เคลื่อนที่ไปรอบๆกันได้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับแยกจากกันไปไหนไกลนะครับ ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ เห็นไหมครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ การที่อนุภาคไหลผ่านกันได้นี่แหละครับ ที่ทำให้ของเหลวเปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะได้ แต่เพราะว่าพวกมันยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ไม่ได้หนีไปไหน ปริมาตรโดยรวมของมันก็เลยยังคงที่เหมือนเดิมนั่นเองครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงสถานะสุดท้ายกันแล้ว สถานะที่มีพลังงานและความอิสระสูงสุด นั่นก็คือแก๊ส มาดูกันเลยว่าโลกของอนุภาคแก๊สเนี่ยมันจะวุ่นวายขนาดไหน ในโลกของแก๊สนะครับ โอ้โห ทุกอย่างนี่คือ แตกต่างแบบคนละเรื่องเลย อนุภาคจะอยู่ห่างๆกันมากๆ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันนี่แทบจะเป็นศูนย์ทำให้อนุภาคแต่ละตัวเป็นอิสระต่อกันแบบ100%เลยครับ พวกมันจะพุ่งไปมาด้วยความเร็วสูง แบบสเปะสปะ ไปทั่วทุกทิศทุกทางเลย ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ด้วยความอิสระเต็มที่แบบนี้แหละ อนุภาคแก๊สก็เลยฟุ้งกระจายออกไปเรื่อยๆ จนเต็มทุกอณูของพื้นที่ว่างที่มันอยู่ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงไม่มีทั้งรูปร่างและปริมาตรที่แน่นอนนั่นเองครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราสวมบทเป็นนักสืบกันมาพักใหญ่ ลองมาทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีไหมครับ มาดูกันว่า จาก 3 ข้อนี้ ข้อไหนคือข้อเท็จจริงที่ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับแบบจำลองอนุภาคที่เราเพิ่งคุยกันไป และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ B ครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของแก๊สมีค่าน้อยมากๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันฟุ้งกระจายได้อย่างอิสระ ส่วนข้อ A ผิดแน่นอน เพราะอนุภาคของแข็งทำได้แค่สั่นอยู่กับที่ และข้อ C ก็ผิดครับ เพราะของเหลวปริมาตรคงที่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในภาชนะแบบไหนก็ตาม สุดยอดไปเลยครับ ในที่สุดเราก็ไขปริศนาที่ตั้งไว้ตอนแรกได้เสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักครั้ง แล้วมาดูกันว่าการค้นพบนี้จะนำเราไปสู่คำถามใหม่อะไรได้บ้าง ดูตารางนี้สิครับ มันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้สมบูรณ์แบบมาก ๆ เลยนะ จะเห็น pattern ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ไล่ตั้งแต่ของแข็งที่ทุกอย่างอัดแน่นและยึดเหนี่ยวกันแบบสุด ๆ มาที่ของเหลวที่เริ่มจะอิสระขึ้นมาหน่อย และไปจบที่แก๊ส ที่ทุกอย่างแยกจากกัน แล้วก็เคลื่อนที่อย่างอิสระที่สุด ทั้งหมดนี้มันพิสูจน์ให้เห็นชัด ๆ เลยครับว่า สิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันเป็นผลโดยตรงมาจากโลกของอนุภาคที่ซ่อนอยู่นั่นเอง และแล้วปริศนาก็คลี่คลายลงแล้วครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าพฤติกรรมที่แตกต่างกันของสสารเนี่ย มันถูกควบคุมโดยโลกของอนุภาคที่มองไม่เห็นได้อย่างไร แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ การไขปริศนาหนึ่งได้ ก็มักจะเปิดประตูไปสู่ปริศนาใหม่ๆเสมอ คำถามต่อไปก็คือ แล้วถ้าเราลองเพิ่มปัจจัยอย่างความร้อนเข้าไปในระบบล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับพฤติกรรมของอนุภาคเหล่านี้ นั่นแหละครับ ปริศนาสำหรับครั้งต่อไป